ท่านเกรียงศักดิ์ ฝ้ายสีงามครับ
กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ กระผมนายเกรียงศักดิ์ ฝ้ายสีงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตแปด พรรคเพื่อไทย ขอ เรียนท่านประธาน ในการ ร่วมพิจารณาร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งตามมาตราหนึ่งจำนวน สองล้านสามแสนแปดหมื่น ล้านล้านบาท เป็นที่ทราบกันดีว่า รัฐบาล โดยการนำของพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีข้อจำกัดในการจัดงบประมาณในปีนี้ หนึ่งก็คือเรื่องเวลา ที่เข้ามา ล่วงเลยมาเป็นระยะเวลา เกือบห้าเดือน ถึงมีโอกาสที่จะนำเสนองบประมาณเพื่อผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ที่สำคัญ ภาวะวิกฤต ซึ่งถือว่าเป็นอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ ในแผ่นดินประเทศไทย ซึ่งไม่เคยมี มวลน้ำ ที่ก้อนมหึมามหาศาล ที่มาทำลาย ทรัพย์สิน และชีวิตของพี่น้อง ร่วมชาติของเรา ถึงขนาดนี้ แต่ก็ จำเป็นที่จะต้อง นำงบประมาณมาเพื่อที่จะบริหารชาติบ้านเมืองให้ก้าวไปสู่ ความสำเร็จก้าวไปสู่ความ มั่งคั่งมั่นคง และพี่น้องประชาชน เกิดความ ผาสุกในประเทศเราให้ได้ ฉะนั้นทางรัฐบาลโดย ภาวะวิกฤตมีข้อจำกัดหลายเรื่อง จึงได้พิจารณางบประมาณ แบบกระจาย ไปทั่วทุกภูมิภาคโดยไม่ได้แบ่งว่า จะเป็นภาคเหนือ ซึ่งพี่น้อง ภาคเหนือภาคอีสานให้การสนับสนุน พรรคเพื่อไทย เป็นจำนวนมาก ภาคกลางภาคใต้ การจัดสรรงบประมาณลงไปแบบ ใช้หลักธรรมาภิบาล นั่นก็หมายความว่า ด้วยจิตสำนึกของนายก ยิ่งลักษณ์ชินวัตร คณะรัฐบาลมองว่า ท่านคือผู้นำของประเทศไทย ท่าน คือผู้บริหาร ทุกภาคส่วนของประเทศไทยฉะนั้นพี่น้องที่เป็นคนไทยจะต้องมีสิทธิเท่าเทียมกันและได้รับการดูแลแก้ไขปัญหาอย่างทั่วถึง ก็ต้องขอขอบคุณในงบประมาณที่ กระจายไปทั่วทุกภูมิภาค แต่ก็ ผมอยากฝากนิดนึงว่า งบประมาณตามมาตราสี่ซึ่งเป็นงบกลาง เพื่อฟื้นฟูเยียวยาพี่น้อง ผู้ประสบอุทกภัย อาจจะ ถ้าเป็นไปได้ มีการเพิ่มอีกให้เป็นสี่แสนล้านพี่น้อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสภาตลอดจนพี่น้องผู้ประสบภัยก็คงจะเป็นการแก้ไขปัญหาเยียวยาได้พอสมควรนะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าภัยพิบัติครั้งนี้ พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ แต่ก็ต้องขอ ขอบคุณ ชื่นชมการต่อสู้ความอดทน และก็ความเสียสละ ตลอดจนผู้มีจิตอาสาพี่น้องประชาชน แม้แต่ในต่างจังหวัดอย่างเช่นที่ อุดรธานี ซึ่งถูกภาวะน้ำท่วมแต่ไม่นานเนื่องจากว่าเราได้รับการแก้ไขตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยท่านพระท่าน อดีตนายก พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรซึ่งถือว่าเป็นอุดรโมเดล ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า ไม่มีน้ำท่วมเมืองอุดรธานีจะมีก็ชั่วระยะหนึ่งแต่เราในฐานะผู้แทนราษฎรก็แก้ไขเยียวยาให้พี่น้อง นอกจากนั้นพี่น้องก็ยังระดมทุนปัจจัยไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง เงินทอง เสียสละเพื่อพี่น้องคนไทยซึ่งประสบภัย ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ มายังศูนย์สระบุรีศูนย์ ดอนเมือง ศูนย์นครสวรรค์ นี่ครับน้ำใจของพี่น้องคนไทย เมื่อตกทุกข์ได้ยากเราไม่เคยทิ้งกันถือว่าเป็นสัญญาณแห่งความสมัครสมานสามัคคีความปองดองสมานฉันท์เราควรจะใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเพื่อประเทศไทยของเราก็ รัฐบาลก็ทุ่มเท ทำงาน แก้ไขปัญหาให้พี่น้อง ท่านสส ทุกคน ทุกเขตระดมพี่น้องมาช่วยเหลือกันนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆว่าพี่น้องที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นอยุธยาปทุมธานีสิงห์บุรีพี่น้องภาคกลางซึ่งถือว่าอุ้มน้ำ ทนทุกข์ทรมานมาหลายเดือนเพื่อที่จะ ไม่ให้ความทุกข์ยากเข้ามาสู่ใจกลางของเมืองหลวงคือกรุงเทพมหานคร นั่นคือน้ำใจอัน น่าส่งเสริมและก็เป็นสิ่งที่พี่น้องคนไทยให้แก่กันและกัน ส่วนนายกรัฐมนตรีนะครับ ผมเห็นว่าท่านเป็นคนที่ ให้ใจกับปัญหาให้ใจกับพี่น้องประชาชน ทุกคนทุกภาคส่วน แม้แต่ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ ข้าราชการทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่เป็นที่ทราบกันดีว่า ภาวะวิกฤตครั้งนี้ มันรุนแรงยิ่งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ แต่เนื่องจาก ท่านนายกมีภาวะผู้นำที่สูงไม่เคยโทษใครไม่เคยโยนความผิดไปที่ไหนใครไม่เคยเกี่ยงงอน ถึงแม้บางครั้ง เห็นพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจะอดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ก็เนื่องจากว่าตื้นตันใจ ปลาบปลื้มใจที่เห็นพี่น้องประชาชนคนไทย มีน้ำใจต่อกัน ทนทุกข์เพื่อคนอื่นเพื่อ คนกรุงเทพมหานคร พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเราในฐานะ ผู้แทนราษฎร ผมก็เห็นว่าการจัดสรรงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นการใช้หลักธรรมาภิบาล ใช้หลักเมตตาธรรมกระจายไปทั่วทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย และก็เป็นการที่จะบริหารชาติบ้านเมืองให้พี่น้องประชาชนซึ่งได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้และที่อยู่ในทั่วทุกหมู่บ้านตำบลจังหวัดทั่วทุกประเทศไทยได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความเท่าเทียมกันในสังคม ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะรัฐบาลซึ่งจากการนำของพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรขอบคุณครับ